1 นาทีกับกปถ.
สำหรับหลายๆท่านที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนตลอดหรือเดินทางไกลบางครั้งต้องขับรถผ่านไปยังเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยซึ่งเส้นทางอาจจะมีอุปสรรคและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นซึ่งการขับรถข้ามแม่น้ำหรือลำธารก่อนข้ามแม่น้ำผู้ขับรถควรตรวจสอบว่าน้ำมีความลึกเท่าไหร่นอกจากนี้ให้ดูที่เครื่องหมายที่บ่งบอกถึงขอบของน้ำโดยปกติน้ำที่ไหลเชี่ยวมักจะตื้นในขณะที่น้ำที่ไหลเอื่อยอาจจะลึกเวลาอยู่ในน้ำให้ขับช้าๆและต้องไม่ทำให้เกิดคลื่นเพราะอาจทำให้น้ำเข้าไปขังอยู่ในเครื่องยนต์และใช้ความเร็วคงที่อย่าหยุดรถขณะที่กำลังขับข้ามแม่น้ำหรือลำธารเพราะล้ออาจจะจมอยู่ในร่องน้ำถ้าน้ำขึ้นสูงหรือท่อไอเสียจมอยู่ในน้ำผู้ขับรถควรถอนคลัตช์และเร่งเครื่องเพื่อให้น้ำออกจากท่อไอเสียเมื่อขับรถขึ้นมาบนพื้นดินแล้วผู้ขับรถควรใช้เบรกหลายๆครั้งเพื่อทำให้ผ้าเบรกแห้งก่อนที่ผู้ขับรถจะขับต่อควรจะมั่นใจว่าเบรกใช้งานได้เป็นปกติแล้วค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม